ค่ะข้อดีก็คือตัวนี้ไม่ต้องหยุดรถเพื่อการเข้าเกียร์ใหม่นะคะตัวนี้สะดวกสบายไปอีกค่ะ
ครับ ตอนนี้มาทดลองขับกันแล้วนะครับดูครับ นะครับ ตัวนั้นเป็น
การใช้งานสามารถเลือกความเร็ว
ห้าสิบสี่แรงครับตัวนี้สี่สิบสอง แรงนะครับดูครับ
ได้หลากหลายความเร็วให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ ต่อพ่วงและลักษณะของการทำงานค่ะ
ย้อนแสงนิดนึงนะครับผมก็
ทั้งยังมีความคล่องตัวนะคะในการปรับเปลี่ยนเกียร์ส่งผลให้ทำงานได้มากนะหลากหลายพื้นที่
นะครับเรามาดูบรรยากาศนะ จะ ไม่ได้ถ่ายเยอะครับ วันนี้มาทำงานครับไม่ได้มาทดลองขับเนาะ
เนื่องจากความเร็วในการทำงานเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็นะครับ
และยังมีในส่วนของเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคล้ายๆรถยนต์ เราก็ยังมีค่ะสำหรับรถนะคะสำหรับนะตัวแม็กกี้เนี่ยที่ทำงานในท้องไร่ท้องนา
นี่ครับก็ย้อนแสงนะครับดูครับ
มีเกียร์เต่าแล้วก็เกียร์กระต่ายตรงนี้นะงานหนักๆใส่ไปเลยเกียร์เต่านะคะโอ้โหเกิดจะดันจะแรงแค่ไหนจะไถจะลากแค่ไหนนะคะ
วันนี้ใช้หางไถไอ้เป็นไถกบฟางนะครับ
ตัวแม็กกี้นี่ใช้งานได้แบบว่าสุดๆเลยคล่องตัว รวมไปถึงค่ะสำหรับนะคะเกียร์กระต่ายนะก็จะเป็นในส่วนของนะคะความคล่องตัวใช้งานในท้องถนนพื้นที่ทั่วไปนั่นเองค่ะนะเรามาดูสมรรถนะของรถคันนี้นะคะ ตัวแม็กซี่เฟอร์กูสันนี่แหละค่ะ ตัว เอ็ม เอฟ นะคะห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์
ดูนะครับ การทำงานนะครับ
ที่เรามานำนำมาโชว์ที่งานนะคะ ตัวนี้ค่ะนะเป็นเครื่องยนต์ Angle Power นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ Direct Injection ตัวนี้จะดีมากๆเลยเพราะว่า
ก็รุ่นไหนก็ดีหมดแหละครับ ดูที่คนชอบเนาะ
ฉีดน้ำมันไปที่หัวสูบโดยตรงเลยช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องแบบ Indirect Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ
ตรงที่พื้นที่ว่าเออตรงไหนหาอะไรได้ไม่ได้นะครับ อะไรนี่สำคัญนะครับ รถทุกรุ่น
ขนาด หนึ่งร้อยสอง
นะครับ
แรงม้า สี่ สูบเทอร์โบ ช่วยอัดอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ทำให้การเผาไหม้ได้ประสิทธิภาพ ขึ้นค่ะนะตัวนี้มาด้วยกำลังแรงม้าหนึ่งร้อยสองแรงม้าที่รอบเครื่อง
แล้วก็มีพี่ใหญ่นะครับเมสซี่นะครับเมสซี่เฟอร์กูสันนะไม่รู้ว่าเขาจะ
สองพันสองร้อยค่ะต่อนาทีด้วยนะคะเทอร์โบชาร์จที่ช่วย
เอามาลงหรือเปล่านะครับ
เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ได้ดีค่ะ
นะครับ
ตัวนี้ให้แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตรนะคะนะเครื่องยนต์
นี่ครับ
หนึ่งร้อยห้าพัน
ก็
รอบต่อนาที
แขกร่วมงานก็เยอะอยู่นะครับ
ยิ่งไปกว่านั้นเครื่องยนต์นี้นะคะนะแรงบิดดีสม่ำเสมอสามารถวิ่งทำงานหนักโดยเครื่องไม่ดับทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะกับตัวแม็กกี้ทำงานดีจริงๆพี่นะงานหนักแค่ไหนเครื่องก็ไม่ไม่ไม่
ก็ เป็นคนในหมู่บ้านครับส่วนมากเนาะก็เป็น ก็ ท่านไหนก็ สนใจก็ลองดูครับ Iseki นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับ
ไม่ดับนะคะ นะ
นะครับ
มาเข้าไปดูเลยนะคะ ขึ้นไปดูข้างบนได้เลยนะคะที่มาหน้าแดงๆนี่หนูก็ตกใจ หน้าเดินเดินเซหน้าเซหลังมาดูน่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้ยสายตาอ่านกินไทนอนะคะในส่วนของต่อไปค่ะนะคะ
นะครับ
โอ้ย อยากได้ภาพนี้จังเลย อยากได้ช็อตนี้จังเลย ก้มดูรถหรือว่าก้มดูคน รู้สึกเขินนะคะพี่นะให้มากกว่านี้มีใครให้มากกว่าพี่คนนี้ไหมคะนะมีใครให้มากกว่านี้นะพี่ที่เขาถ่ายรูปโชว์พี่แล้วนั่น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 เขาถ่ายรูปแล้วนะคะอ่ะต่อค่ะกับตัว เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เครื่องสี่สูบค่ะนะคะ ความจุกระบอกสูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะคะนะโอ้ยคุณพี่เขาจะมา
ก็
ทดสอบ test รถนะคะหนูก็ยินดีให้พี่เขามาทดสอบ test รถนะคะตัวนี้ค่ะยังมี
ดู ไม่ได้เดินตามครับวันนี้เอ่อ
นะคะในส่วนของเทอร์โบช่วยอัดอากาศเข้าไปใน
การแต่งตัวไม่พร้อมนะครับ ก็ ต้อง
นะกระบวนการเผาไหม้
ขออภัยด้วยเนาะครับ ก็เนี่ยครับ
ทำให้ได้กำลังสูงมากยิ่งขึ้นค่ะนะประหยัดน้ำมันกว่ารถทั่วไปนะคะ
ก็ Iseki ท่านไหนสนใจก็ลองถามศูนย์ใกล้บ้านดูนะครับก็
ราคาเรามาดูค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะกับตัวแต่งที่ตัวนี้นะคะนะหนึ่งร้อยสองแรงม้าเนี่ย
ตัว ห้าห้าสี่มีกระบอกยกอะครับกระบอกช่วยยกชอบตรงมีกระบอกช่วยยกเลยนะครับ
รุ่นแรกค่ะเป็นเอ็ม เอฟห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์อาร์ รุ่นธรรมดา ตัวนี้ค่ะจะราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น รวมถึงวันนี้เรามีส่วนลดให้ถึง เก้าหมื่น บาทค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นค่ะกับ
นะครับน้องเล็กไปแล้วครับ
เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ซี ค่ะ รุ่นตู้แอร์เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ส่วนลดค่ะ หนึ่งแสน บาท โอ้โห สำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าช่องทางการจัดจำหน่ายจะจำหน่ายจากไหนบ้างนะคะ ในส่วนของโชว์รูมและศูนย์บริการ Iseki ซูเซ็งสุรินทร์นะคะนะวันนี้ทุกท่านขาเรามีถึงสี่สาขา ฉะนั้นแล้วบอกเลยว่านะการบริการหลังการขายนี่เราทั่วถึงค่ะนะคะ สาขาแรกอยู่ที่สาขาสุรินทร์สำนักงานใหญ่ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ตั้งอยู่ที่เดียวกับซุนเซ้ง
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้เอาอะไรเยอะมากครับก็
ศูนย์ยางใหญ่แยกตลาดใดหนองเต่าสุรินทร์ค่ะ สาขาที่สองค่ะ
มาผ่านๆนะครับไม่ได้จริงจังครับ
สาขาสังขะ ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงสีรวมชัยสังขะเส้นไปสังขะอำเภอบัวเชษและสาขาที่สามอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ
ก็นะครับ ที่ลงไปไม่ค่อยได้นะครับ
อยู่ที่สาขาอำเภอนางรอง ตั้งอยู่นะคะข้างศูนย์ฟอร์ดนางรอง แยกถนนหัก และสาขาที่สี่ค่ะอยู่ที่คูเมืองนะตั้งอยู่แยกทางข้ามอำเภอคูเมืองค่ะ และช่องทางการติดต่อ ติดต่อยังไงคะติดต่อผ่านเราก็ได้
นะครับส่วนฝั่งนั้นจะเป็นมืออาชีพขับนะฮะ
หรือว่าค่ะทางเฟซบุ๊ก Iseki ซูเซ็งสุรินทร์สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวสารของเราได้นะคะวันนี้ใครที่ติดตาม
นี้ก็ได้เป็นนะครับ
อย่าลืมค่ะเข้าไปที่หน้าเพจนะคะ Iseki ซูเซ็งสุรินทร์เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ อาจจะมีของรางวัลด้วยนะคะ ช่องทางที่สองค่ะ add ไลน์ Iseki ซูเซ็งเออเข้าไป add ไลน์สอบถามรายละเอียดค่ะเรื่องโปรโมชั่น
นะครับนี่ก็ทั้งหญ้าทั้งฟางนะครับดูครับ
อยากจะดูว่าจะมีการจัดอีกเมื่อไรนะคะอยากจะออกรถนะคะสำหรับเบอร์โทรค่ะ
ก็
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หก หรือว่าติดต่อที่โชว์รูม
ต้อง
Iseki ซูเซ็งทุกสาขานะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายการผ่านสินเชื่อนะคะสำหรับทุกท่านนะบอกเลยว่าใครที่เทรนดีวันนี้ออกรถไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ขอผ่านสินเชื่อธนาคารธกสสหกรณ์ได้ทุกสาขาค่ะ แล้วก็ขอผ่านสินเชื่อโรงงานน้ำตาลก็ได้โอ้ ช่องทางการนะบอกเลยว่าช่องทางการออกรถที่บอกว่าง่ายๆ ที่สำคัญค่ะทุกท่านสามารถค่ะเป็นเจ้าของรถไถนา Iseki ทุกรุ่นทุกแบบได้เลยนะคะ
นะครับเนี่ยครับ
วันนี้เข้ามาในงานก็ไม่ควรพลาดนะคะเครื่องแบบนี้ของแจกมาให้แล้วนะคะเพียงแค่ใครที่มาลงทะเบียน
นะครับ เป็นฐานฐานสี่นะครับ
รับของรางวัลปั๊บค่ะ อยู่จนจบงานนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ครับ
วันนี้เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆนะคะแจกนะแจกท้ายงานและอีกประมาณสี่นาทีนะ